สาม
สวัสดีค่ะ กล่องสุ่มอะไรเนี่ย ไม่รู้จักนะกล่องสุ่มอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มาแกะกันเลยแต่ยังไม่ได้แกะเรามาดูก่อน อยากได้ทั้งหมดเลยแบบน่ารักมาก อยากได้สีเข็ดด้วยแบบอยากได้ทั้งหมดเลย อุ๊ยมันผูกด้วยนะ จะได้สีเข็ดหรือเปล่า เจ้าคนแม่ไม้ตรงไหนวะเนี่ย ไก่ย่างแกะเอง อุ้ยอีกทางนึง แกะไม่ออก
เดี๋ยวก็ลูกเดี๋ยวก็อ่ะ
น้องจะอีกแล้วป๋า
เออเดี๋ยวเปล่าให้ลูก
อุ้ยกล่องจุ่มนะ แกะกันเลยแกะกันเลย อุ้ยแกะแกะผูกกันได้
เอาไปไปดูกับพี่ใจไปแกะดูพี่ใจเลย
มาแล้ว จะได้แล้วนะ
นี่นี่มาแกะช่วยพี่ใจเร็ว
มาแกะอันนี้ก่อนแล้วค่อยแกะนู้น
นี่นี่พี่มามาดูพี่ใจได้ไอ้เร็วเร็วเร็ว
อุ้ยแกะแล้ว
เร็วเร็วมาดูมาดูพี่
อุ้ยแกะได้แล้วทุกคน
ใจได้อะไร
การ์ดอยู่ด้านล่างนะ
เอาการ์ดให้น้องเอาการ์ดให้น้อง
อุ้ยเป็นพวงกุญแจอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาการ์ดให้น้องเอาการ์ดให้น้อง
ไม่เอาไม่ดูการ์ด
เอาให้น้องช่วย
อุ้ยมันกลับด้านอยู่มันกลับ
ให้น้องช่วยแกะให้น้องช่วยแกะด้วยเออ
อุ้ยตัวสีส้มตัวสีส้มตัวสีส้มตัวอะไรวะ
ให้น้อง โอ้โห โอ้โหสีส้ม
อุ้ยไม่ใช่ อะไรอ่ะ
ก็ตัวแรกนี่เลยเนี่ย ตัวแล
ไม่ใช่
ตัวแล
นี่ไม่ใช่ตัวนี้ทุกคน
อ๋อนึกว่าได้ตัวแล
ตัวแรกคือสีเขียว
เอาเอาให้น้องก่อนเร็ว
พวงกุญแจ
มามาเอานี่
พวงกุญแจ
เอากับพี่ใจนี่
เดี๋ยวมีอีกอันนึงนะคะแต่แป๊บหนึ่งนะใส่พวงกุญแจก่อน
ไหนโชว์ก่อนโชว์ก่อนเร็ว
แป๊บหนึ่ง
เอาโชว์ใส่หน้าตัวเองก่อนเร็ว
อุ้ยมันน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราใส่พวงกุญแจคิดว่ามันจะเป็นยังไงมาดูกัน อุ้ยน่ารักอ่ะ มันเป็นพวงกุญแจ หอมมากไปอีกอันหนึ่งกันเล